พอดับสัญญาได้ก็เป็นการปล่อยวางส่งคืนให้กับเจ้าของเขาคือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรา ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายมารับก็ดีหรือว่าฝ่ายมาทวงหนี้ก็ดี นะก็แล้วแต่ เป็นผลมาจากการที่เราประกอบกรรมไม่ทำชั่วทั้งปวงทำดีถึงพ่อทำใจให้สงสัยเราชอบวิชาไหนเราก็ทำวิชานั้นในสมัยที่เราเป็นโลกิยะบุคคล ชอบทางปัญญาก็ศึกษาให้มันรู้แจ้งรู้จริง อาจจะรู้น้อยๆเออรู้รู้หลายอย่างรู้น้อยๆแต่รู้หลายอย่างหรืออย่ารู้อย่างเดียวให้มากๆให้ละเอียดลึกซึ้ง นะมันก็เป็นการบันทึกลงในจิตทั้งนั้นนั่นแหละ อยากรู้เรื่องอยากเห็น อยากมีทิพย์จักษุเราก็ต้องจะเจริญทางตาให้มากๆเพ่งกสิณอย่างเงี้ยอยากมีหูทิพย์อยากมีรู้ว่าจิตก็คือกำหนดจิตให้มากๆดูเรื่องจิตให้มากๆไม่ฟุ้งซ่านแผ่ซ่านไปทางเรื่องภายนอก รักษาใจมากๆละเอียดเนียนขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้สามารถรู้จิตใจของตัวเองได้มาก คนที่อยู่กับอะไรมากๆทำจนชำนาญแล้วมันก็มี นะสิ่งที่ละเอียดลึกซึ้งอยู่ภายในจิตในใจของตัวเองเนี่ยแล้วเจโตปริยญาณก็รู้จิตถึงตัวเองแล้วก็ พยายามละไอ้สิ่งเหล่านั้นก็ไปสู่ส่วนละเอียดแล้วพอเราเห็นความคิดนึกหรืออะไรแต่มีอะไรเนี่ยยังดูใจเต้นก็ดูให้ละเอียดเข้าไปแล้วเราอาจจะได้ยินเสียงคิดนึกคนอื่น อันนี้ก็อยู่ที่กายการจะใครจะทำได้ละเอียดลึกซึ้งประคองอารมณ์ได้แนบเนียนขนาดไหน อย่างแม่ชีที่เคยอยู่ข้าพเจ้าเนี่ย เมื่อก่อนข้าพเจ้าปฏิบัติแบบ แนวพระธรรมกายมาบ้าง ผลสุดท้ายแล้วพอเรามาปฏิบัติสติปัฏฐานสี่ปุ๊บเนี่ย แม่ชีมาดูแลอุปถัมภ์และมาปฏิบัติธรรมแล้วก็ได้ถึงองค์พระได้อย่างง่ายง่ายได้เลย อันนั้นเป็นวาสนานิสัยในการประคองอารมณ์เขาแต่ในการเจาะ ให้ปัญญาแล้วเนี่ยเราเป็นผู้แนะนำและเราก็เอามาจากครูบาอาจารย์ถ่ายทอดกันมานะส่วนการประคองรักษาได้ดีเขาประคองรักษาได้ดีทั้งนั่งนอนยืนเดินเนี่ย และสติสัมปชัญญะของเขาเนี่ยสามารถที่เรียกว่าคุยกับองค์พระได้เลยถามปัญหากันโต้ตอบได้เลย ไม่ต้องมาถามเรา เขาถามภายในเขา องค์ธรรมของเขาได้คุยกันได้ พูดไปมันก็เหมือนกับไปอวดอุตริมนุษยธรรมอยู่ในตัวเขานะ นะมันเป็นแค่ขั้นโลกียะนะเป็น ก็เป็นส่วนดีคุณธรรมขั้นละเอียดถึงจะเป็นอัตตาอนัตตามันก็อาศัยกัน เป็นแค่สภาวะธรรมเฉยๆกันนั่นเองถ้าเราก็ไปยึดว่าเรามีเราเป็นอย่างนั้น นะแล้วตัดอุปทานซะเห็นสักแต่ว่าเห็นรู้สักแต่ว่ารู้ เพราะคนเราสร้างมาไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาสำเร็จพระอรหันต์แล้วมันจึงได้ปรากฏ ว่าเป็นเตวิชโชปฏิสัมพิทะสัมพิทะปโตอะไรปฏิสัมพิทายานนะ หรือชละพิญโยพิญญาหกอย่างเงี้ยหรือเป็นสุขายปัสสโกเนี่ยพอเจริญวิปัสสนาล้วน เจริญเขาบอกว่าในตำราก็บอกเจริญวิปัสสนาล้วนพอบรรลุพระอรหันต์แล้วก็อำนาจฌานก็ปรากฏขึ้นฌานหนึ่ง นะแต่มันจะหายากนะคนเจริญแค่วิปัสสนาล้วนๆนะถึงจะบรรลุแบบวิปัสสนาล้วนๆแต่ว่ามันก็ต้องมีแหละ ไอ้พวกสมาธิพวกอะไรในอดีตชาติหลายภพหลายชาติที่ได้ทำมานะมันก็ต้องมีติดมาบ้างแหละ แต่นั่นแหละแต่เราจะคุยเขี่ยปล่อยวางส่งคืนได้ขนาดไหน ที่มันเกิดขึ้นเกิดขึ้นเพราะว่าสัญญาที่บันทึกไว้ในจิตของเรา เราเพียงแต่มาแยกประเภทเองเราเป็นพระอรหันต์มีสี่ประเภทนะแต่ที่แท้แล้วกรรมของคนที่สร้างมาเนี่ย บุญก็ตามบาปก็ดาก็ตามฌานสมาธิก็ตาม มันปรากฏขึ้น ตามสภาพของที่เราที่เคยทำมาไว้แค่นั้นเอง นะแล้วก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วในที่สุดแล้วมันก็ดับไปเพราะเหตุนั้นดับ ปล่อยวางส่งคืนสลัดคืนแค่นั้นเอง แล้วจนกระทั่งดับขันธ์จริงๆ <laughs> ตัดกิเลสได้แล้วกิเลสนิพพานแล้วก็ต้องมาขันนิพพานเนี่ยเพราะว่า ทำประโยชน์ส่วนรวม ตามเหตุตามปัจจัยได้หมดแล้ว นะสุดความสามารถที่กายมนุษย์จะทรงอยู่ได้ก็ต้องดับไป